สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน
คือในหัวหอมคิดแต่ว่าหอมอยากทำงานได้เงินหอมอยากทำงานได้เงินเพราะหอมมีความรู้สึกว่าที่หอมต้องอยู่ใต้อานัตที่บ้าน
สายอาชีพ ไม่ คุณจะหนีอีกครั้งเหรอ
ใช่ คือหอมขอพ่อไปทำงานหาเงินเนี่ยพ่อไม่เคยให้เลย
โอ้ คือ เด็กอายุ14นึกภาพนะฮะคราวนี้จะออกไปอีกครั้งเพราะว่าจะคิดแผนการเรียนของตัวเองและจะหาเงินเลี้ยงตัวเองด้วย
ใช่
ไปอยู่กับใคร
ไปอยู่บ้านเพื่อนก่อน ก็เป็นพี่สาวของเพื่อน
อันนี้พ่อหาไม่เจอละ
หาไม่เจอแล้วเพราะว่าไม่รู้แน่ๆแล้วพี่สาวเพื่อนเนี่ยก็พาไปสมัครงานคือมันเป็นค็อกเทลเลาที่แบบมีบาร์ให้แขกผู้ชายมาเที่ยว
นั่งดิ้งนั่งอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วหอมก็ไม่เข้าใจคำว่านั่งดิ้งหรืออะไรเพราะหอมยังเด็กอยู่เขาก็เลยบอกว่าน้องอ่ะ
เฮ้ยผิดกฎหมายนะคุณ14คุณไปทำในนั้นไม่ได้อยู่แล้วต่ำกว่า18เข้าไม่ได้ด้วยซ้ำ
ผิด ก็ต้องหนีตำรวจทุกครั้งเขาก็เลยบอกเอางี้แล้วกัน
ไปทำหน้าที่อะไรนั่งดิ้ง
จะนั่งแล้วแต่เขาบอกว่า <laughs> คือนั่งดิ้งคืออะไรก็ไม่รู้แล้วเขาบอกนั่งกินนั่งกินอยู่เฉยๆแล้วแค่นั่งอยู่เฉยก็ได้ตังค์ตั้งหลายพันเหรอแต่เขาบอกน้องน้องอะเด็กเกินไปพี่โดนตำรวจจับแน่ๆเอางี้ไปอยู่ในเคาน์เตอร์บาร์
อ่า อ่า
ผูกหูกระต่ายใส่เสื้อกั๊กเหมือนเด็กเสิร์ฟอะชงเหล้าอยู่ในเคาน์เตอร์บาร์เราก็ได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
อ่า
3,500 หุยได้เงินเดือน 3,500 ไปเรียนได้วันละ20 บาทเองเราคิดว่านี่คืออนาคตสดใสวางแผนการเงินเลยไม่เป็นทั้งนั้น
อ่า
พอเราเริ่มได้เงินเดือน 3,500 ใช่ไหมคะแต่ว่าสมัยก่อนอะเศรษฐกิจมันยังไม่ฟองสบู่แตก
อ่า
ลูกค้าก็จะให้เรา100 500ได้ทิปอะเด็กได้วันละ500 600ไปโรงเรียนอะมันดีมากหอม
ตอนนั้นคุณเรียนเองแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นต้องเบรกการเรียนเพราะหอมไม่มีตังค่าเทอม
ไปทำงานอย่างเดียวก่อน
ไปทำงานอย่างเดียวเพื่อเอาเงินเก็บเงินได้ปุ๊บหอมก็ไปเปิดห้องเดือนละ 1,600
อยู่คนเดียว
นอนเนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงเนี้ยนอนแล้วก็เห็นส้วมซึมอยู่ตรงเนี้ย คือ 1,600มันเล็กมากค่ะก็จะเช่าอยู่กับเพื่อน2
ห้องเล็ก
คนคนละ800อะไรเงี้ย
หนีมาเหมือนกัน
ไอ้นั่นก็แบบไม่ได้หนีนะแต่พ่อแม่เอาไม่อยู่
ก็คล้ายๆกันแหละ
ก็คือเป็นเด็กใจแตกแต่ว่าเป้าหมายเขากับเรามันต่างกัน
คราวนี้ชีวิตที่อยู่ในที่กลางคืนที่อโคจรโดยเฉพาะคุณเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัญหาสิ
โหชีวิตหอมตั้งแต่ก้าวออกจากบ้านไปบอกเลยว่าใช้อยู่บนเส้นด้ายและความโชคดีมากๆระหว่างนรกกับสวรรค์เลยค่ะมันพร้อมที่จะตกลงไปในนรกได้หมดเลยเพราะว่าคนอยู่ในที่อโคจร
เส้นได้ระหว่าง อ่ะเจออะไรบ้าง
ความโชคดีของหอมคือหอมไปทำงานร้านที่แพง ร้านที่แพงแขกเลยมีการศึกษา
ไม่งั้นแขกจะลวนลามคุณปั้มเปิ้มอะไรไม่รู้เลย
ใช่ หอมเคยออกไปนั่งดิ้งหนึ่งครั้งเพราะว่าอยากได้เงิน แล้วก็ไม่รู้ไงคือแขกคงชอบหน้าตาน่ารัก
คุณไม่ได้หน้าอย่างนี้ใช่ไหม
สมัยก่อนพี่ไม่นิยมทำหน้าพี่โดก็เป็นหน้าเด็กวัยใสๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค
เขาก็บอกว่าหนูไปนั่งไหมเนี่ยแขกอ่ะเขาชอบหนูนะน่ารักแล้วก็ถ้าหนูไปนั่งหนูได้เงินยังไงคะหนูก็จะได้แก้วละ100กูกินสัก10 แก้วก็1,000แล้วคิดอย่างเงี้ยในความคิดเราก็ไปนั่งกับเขาแล้วปรากฏว่าสักพักมือวุบมับมับแล้วก็
อันนี้ป๋าคนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะมันออกมาขนาดนี้
ใช่แต่หอมสื่อสารไม่รู้เรื่องจริงๆแม้กระทั่งแบบลูกค้าพาเข้าโรงแรมหอมก็ยังไม่รู้เรื่อง
พาเขาไปโรงแรม
ใช่ด้วยความที่เราเงินน้อยแล้วเขาบอกพี่ไปส่งบ้านแล้วก็ดีไม่ต้องจ่ายค่าแท็กซี่
โอ้โหเหมือนในหนังเลยเป๊ะเลยเนี้ย
ใช่โง่ไม่รู้เรื่อง
ดาวพระศุกร์โดนหลอก
แล้วสักพักเข้าโรงแรมแล้วก็บ้านกูไม่ได้อยู่ในนี้นี่ <laughs> แล้วเราก็แบบตกใจเฮ้ยพี่คืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเริ่มแบบงองแงเด็กๆใช่ป่ะคะแต่ว่าหลังๆพอเข้าบ่อยขึ้นเรา
แล้ว ฮะไม่ใช่ครั้งเดียวด้วย
ไม่ใช่ครั้งเดียว
เดี๋ยว แล้วแกไปนอนกับเขาอ่ะ
ไม่ได้นอนคือเขาจะมีอย่างนี้แบบสมมติเราเสิร์ฟเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็สนิทกันเราก็คิดว่าเราสนิทกับคุณลูกค้าคนนี้
นั่นแหละเอาจอดเข้าโรงแรมเลยแล้วไง
แล้วเขาก็บอกว่าไปดูหนังกับพี่พูดอย่างนี้เขาว่าอ๋อไปดูหนังได้ค่ะพี่แต่พี่ต้องจ่ายตังค่าเสียเวลาหนูออกไปนะได้แล้วก็เราก็ได้เงินเราคิดแค่นี้ว่าเราได้เงิน
อ่ะ นี่เขาเรียกออฟออกไป
แต่คือโดยตำแหน่งหน้าที่ของหอมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ล่วงเกินเพียงแต่ว่า
คือไม่ได้มาขายบริการทางเพศ
ไม่ได้ขายบริการทางเพศแต่ลูกค้าคงคิดว่าเนี่ยยอมตกลง
แต่มันจะยอมไหมล่ะมันจะเชื่อไหมล่ะ
คือเขาเหมือนส่งสัญลักษณ์มาแล้วไปดูหนังกับพี่แล้วเราดันตอบไปมันเป็นการตอบ say yes เขาโดยที่เราไม่รู้ตัว
แล้วเขาเลี้ยวเข้าโรงแรม
เขาเลี้ยวเข้าโรงแรมเปิดห้องสูทเลยดีใจมากเพราะว่าเด็กคนนี้ดูแล้วยังไงก็ virgin
ไม่แกก็ดีใจมากเหรอ
ไม่ได้ดีใจมากคือหอมก็แบบหอมจะปฏิเสธเขายังไงดีเพราะว่าเขาเป็นแขกรู้จัก คิดอย่างนี้เพราะเขาก็ให้เงินเราเยอะเหลือเกินตอนที่แบบเสิร์ฟเขา
นี่แหละก็มันให้เพื่อการนี้แหละอ่ะ
ก็ไม่รู้แล้วพอไปนั่งอยู่ในโรงแรมหอมก็นั่งเนี่ย ดูหนังดูหนังเขาท่องเนี่ยดูหนังดูหนัง
ดูหนัง
ดูหนังที่เขาเปิดในโรงแรม ผมก็ดูหนังดูหนังแล้วเขาก็แบบ
เสร็จแน่
เอ๊ะ น้องมันไม่ขึ้นมาสักที <laughs> จากนั้นเขาก็เริ่มที่จะแบบ เข้าใกล้หอมมากขึ้นเริ่มล่วงเกินหอมก็เลยบอกพี่คะพี่บอกว่าหนูมาดูหนังเขารู้เลยว่าอีนี่เด็กไม่รู้เรื่อง แล้วเขาก็โกรธพอโกรธ
โปะยาสลบโปะยาสลบ
เขาเป็นผู้ดีเขาเป็นผู้ดี
อ๋อเหรอ
เขาก็เลยโมโหเขาก็เลยขับรถ
ต่อยท้องต่อยท้องไหมต่อยท้อง
<laughs> ไม่มี เขาก็เลยเอาหอมอะไปโยนทิ้งไว้ข้างหน้าโรงแรม
เดี๋ยวแล้วแกยังบอกว่ามีไปอีกครั้งอื่นๆ
แล้วส่วนครั้งอื่นๆก็เหมือนแบบเฮ้ยเราคุยสนิทกันอ่ะพี่ไปเที่ยวเสร็จแล้วพี่ไปส่งบ้านพอไปส่งบ้านปุ๊บเราก็คิดไม่ถึงหรอกว่าคนที่เรารู้สึกว่าคุยดีดูเป็นคนดีสุภาพจะเลี้ยวเข้าโรงแรมแต่ว่าหลังๆหอมไม่ตื่นแล้วหอมก็จะมีคำพูดที่
สุภาพ คือคุณรู้เท่าทันคนว่าเปลือกนอกมนุษย์ที่แสดงออกอย่างหนึ่งในใจอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง่ก็ได้
ใช คนมีมุม dark หอมก็จะบอก
รอดมาได้ไหม
พี่ ได้คือแค่พูดประโยคเดียวเขาเซียนแล้ว
ว่า
พี่จริงๆแล้วหอมรู้สึกว่า พี่เป็นคนพิเศษนะ หอมอยากเก็บความพิเศษไว้สำหรับเรา ลูกชายรู้สึกผิดเลี้ยวออก ชนะ พอเลี้ยวออก
เดี๋ยวสรุปทั้งหมดรอดหมดใช่ไหม
รอดหมดไม่รอดหมด <laughs> ที่เข้าโรงแรมมารอดหมด
ไม่ใช่ว่า ที่หนูเล่าเนี่ยเล่าครั้งที่รอด2ครั้งที่เหลือ 30กว่าครั้ง
ไม่ มีรอดมาได้ก็หอมถึงบอกว่าชีวิตอ่ะหอมอยู่บนความโชคดี
โอเคนั่นเป็นเรื่องหนึ่งของความเสี่ยงของชีวิตที่ไม่รู้ว่าจะไปเจอกับอะไร
ใช่ค่ะ
เสี่ยงที่2ครับที่อโคจรแบบนั้นยาเสพติดมาไหม
เยอะมากตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเขาจับกลุ่มเป็นก้อนกันแล้วก็แบบว่า คือหอมต้องไปเรียนหอมก็จะไม่รู้เรื่องแต่เพื่อนบอกเลิกงานแล้วไปนี่กันแล้วก็ไม่กลับบ้านกันเหรอ
อันนี้เริ่มเรียนหนังสือแล้ว
เรียนเริ่มเรียนละเริ่มเรียนละ
ตอนหมายว่าพอเริ่มมีงานได้
ใช่หอมก็เริ่มลงเรียน
ความใฝ่ดีและมีเป้าหมายของคุณทำให้คุณไปหาที่เรียน
หอมก็ไปเรียนพาณิชย์พาณิชย์ก็ไม่ต้องตื่นเช้า
ครับ
หอมเรียนอินเตอร์เพราะหอมมีเป้าหมายว่าเฮ้ยหอมเรียนอินเตอร์สัก2
พาณิชย์อินเตอร์
ปี
อืม
แล้วเดี๋ยวหอมก็คงได้ทำงานเพราะหอมได้ภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วหอมไปสอบอินเตอร์ติดด้วยภาษาดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เรียนแล้วเครียด
อืม
แต่หอมก็รู้สึกทำไมเพื่อนหอมยังสนุกหอมเป็นเด็กคนเดียวที่เรียนหนังสือในนั้น
อืม
หอมก็เลยอยากไปลองใช้ชีวิตแบบเขาบ้าง
กลุ่มเพื่อนใช่ไหม
กลุ่มเพื่อนที่เขาแบบเลิกงานแล้วไม่กลับบ้านคือหอมอยากจะ relax
มันไปไหนวะ
ไปไหนกันเหรออ่ะก็เริ่มจากเสร็จแล้วไปบาร์โฮสที่มีผู้ชาย เรียกนั่งเหมือนนั่ง drink เหมือนเราทำงานเนี่ยค่ะกลับกันหอมก็
กลับกัน คือผู้ชายมานั่งแล้วก็เอาตังเรา
ใช่
แกก็ไปเที่ยวงั้นด้วย
ก็ตามเจ๊เจเขาไปว่าเป็นยังไงคือพวกระดับเจ๊เจเนี่ยเขาก็ทำยังไงให้ผู้ชายพวกนี้ไปกับเขา ก็ต้องเอายาเสพติดมาล่อ หอมก็เริ่มเรียนรู้จากยาเสพติด
เริ่มจาก
เอาที่แบบเด็ดๆยาอี คือหอมมาตอนที่ไปอยู่กับเพื่อนที่อพาร์ตเมนต์หอมก็เริ่มเห็นเขาเล่นยาเสพติดอะไรกันแล้วนะ
แล้วเราเล่นไหม
ลอง
คือผมมีความรู้สึกว่าการอยู่ในกลุ่มเพื่อนแบบใดเนี่ยโอกาสรอดยากมาก
ใช่ค่ะ แรกๆหอมก็นั่งดูเขาเล่น
นั่นไงอ่ะไล่มา
แล้วหอมก็ถามว่านั่งทำอะไรกันขอลองบ้างเริ่มจากกัญชา กัญชาก็จะเริ่ม พัฒนาจากมวนมาเป็นบ้องเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็เพื่อนมีนั่งดมกาวอยู่หอมขอดมทิ้งแต่ว่าหอมไม่เอาพวกนี้เลยนะคะก็ลองหมดค่ะบุหรี่เหล้ากัญชาเฮโรอีน
เฮโรอีนด้วยเหรอ
แต่ไม่ได้ฉีดนะคะไม่ได้ฉีดไม่ถึงกับฉีดคือ
ฉีด อ๋อ
ลองหมดเลยอะ แต่ว่ากัญชาอาจจะบ่อยหน่อยเพราะว่าสนุกเป็นคนชอบหัวเราะ
โอเคโอเค
เขาก็จะอยู่ในสังคมนั้น แต่ว่าทั้งหมดอะ ไม่ติดหมดเลยสำหรับหอมนะ
เพราะคุณไม่ได้ใช้เยอะ
เพราะหอมรู้สึกว่าเดี๋ยวหอมก็ต้องไปเรียนหอมต้องเก็บตังค์ไปเรียน
ในฐานะคนมีประสบการณ์
ค่ะ
ทำไมมนุษย์จึงติด
ติดใจ
สิ่งเหล่านี้
ติดใจอย่างหอมกรณีหอมเลยเนี่ยชีวิตจริงหอมมีปัญหาหอมเรียนอินเตอร์แล้วไม่เข้าใจ
เรียนยาก
หอมอยาก relax สิ่งที่หอมยอมและซูฮกให้เลยนะคะคือยาอี
มันทำไม
ยาอีทำให้หอมอยู่อีกโลกหนึ่ง
ที่ไม่ใช่โลกของความจริง
หอมรู้สึกว่า สิ่งที่เราเป็นปัญหาอยู่ในใจอะถูกระบายออกมาหมดเลยเช่นหอมมีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ ความตั้งใจคิดว่าเฮ้ยเรียนอินเตอร์ได้ปรากฏมันไม่ได้
มันยากมันเป็นภาษาเขาสอนเป็นภาษาอังกฤษเลยใช่ไหม
พอหอมมา ใช่
พอใช้ยาเสพติดปั๊บมัน
อยู่ในสังคมนี้ปุ๊บ หอมพูดภาษาอังกฤษ แล้วทุกคนฟังรู้เรื่อง
เพราะมันเล่นกันทุกคน
มันเมาเหมือนกัน หอมก็ไม่รู้ว่าเราคุยกันถึงเช้าได้ยังไงด้วยภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แล้วหอมก็
มันเป็นโลกของจินตนาการที่กลายเป็นว่าคุณเก่งคุณเยี่ยมคุณดีคุณไม่มีความเครียด
นี่แหละ โลกของจินตนาการ ใช่
ไม่มีความทุกข์ มันหนีออกจากโลกความจริงไป
เราก็รู้สึกปลดปล่อยที่นี่คือที่ของฉัน
โอ้ อืม
แต่มันก็จะมีปัญหาตอนที่เราไปเรียน เพราะชีวิตจริงก็คือชีวิตจริง
ใช่
ถ้าคุณไม่อ่านแล้วไม่ฝึกฝน คุณก็จะพูดไม่ได้
อืม
หอมไปหอมก็ไม่พูดกับใครในห้อง หอมก็เริ่มแบบเงียบ แล้วก็หอมจำได้เลยว่าวันที่หอมเพิ่งแบบเทคยาเสร็จ แล้วตอนเช้าหอมมีสอบพิมพ์ดีด
อืม
ทุกคน standby ที่แป้นพิมพ์ ในขณะที่หอมยังไม่ได้นอน แล้วก็อาจจะมีสิ่งเสพติดอยู่ในตัว ยังไม่
ยังเมาอยู่อะ
down อะคุณค่อยไปทำ
ดาวก็คือหายอาการเมาก่อน
ใช่
อัพก็คือเมาแล้วผลเป็นไง
ตอนนี้ก็คือ โอเค ครูก็บอก โอเค are you ready? Yes, ready. ตึกตึกเฮ้ย เสียงพิมพ์ดีดพิมพ์ดีดมัน ตึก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 มันจังเลยอะหอมจำได้ว่าหอมสอบพิมพ์ดีดไม่ถูกสักตัวศูนย์หมดเลยอะ
เพราะแกพิมพ์อะไรไม่รู้เรื่องเลย
พิมพ์แล้วฟังเสียงพิมพ์ดีดคนอื่นมันรื่นหูจังเลย ตึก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 แบบนี้
ก็เมาไงก็คนเมาอ่ะ
เมา แล้วทีนี้ผลการสอบมันออกมาเลยว่า ตกประมาณ7ตัว เด็กไทยที่เข้าไปเรียนใหม่ๆ มันก็ปรับตัวยากอยู่แล้ว แล้วยิ่งแบบ
ยิ่งไป
เจอสถานการณ์แบบนี้อีก
เจออย่างนี้อีก
มันก็เริ่มมีความคิดแล้วว่าอ้าวเป้าหมายเราถูกเปลี่ยนแล้วนะ จากที่เรามองว่าเราจะเรียนอินเตอร์2 ปีแล้วเราทำงาน ตกขนาดนี้ซ่อมเป็นหมื่นอย่างเงี้ยไม่มีตังค์แล้วนะ
เพราะคุณหาตังค์เอง
ใช่ เราก็เริ่มมานั่งคิดทบทวนแล้วว่า เฮ้ย เราต้องห่าง
นี่ดีที่ว่าคิดนี่ได้นะไม่งั้น
ใช่
เรียบร้อยเลยนะไม่มีต้นหอมวันนี้แน่ๆ
ใช่ ในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆเขาไม่มีเป้าหมาย เขาไม่รู้ว่าวันนี้ใช้ชีวิตอยู่เพื่อเป้าหมายอะไร
เคยรู้ไหมว่าเขาไปถึงไหนละเพื่อนคุณแต่ละคนที่อยู่ในกวน
ถ้าก็มีติดคุก ส่วนผู้หญิงก็เป็นคนบ้า แล้วบางคนก็ไม่มีการไม่มีงานทำคือชีวิตเละเทะ หรือแม้กระทั่งคนดีๆ
ที่กลับตัวไม่ได้ที่ไม่ได้กลับออกมา
กลับได้แต่ไม่ทันพี่ดู
อ๋อ
คนนี้เป็นคนดีมาก ไม่คิดเลยว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พอยุ่งเกี่ยวปุ๊บถอนตัวออกมา แต่มันก็ไม่ทันแล้ว เพราะเรียนไม่จบไปแล้ว แล้วอนาคตตอนนี้มันมีผลกับเรื่องของการทำงานแล้วเพราะเขาไม่มีวุฒิการศึกษา ในขณะที่หอมยังรู้สึกว่าเรากลับลำทัน
คุณทำยังไงบ้าง
ประโยคเดียวเองค่ะพี่ดู สติอีหลุดไปเลยค่ะ <laughs> วันหนึ่งถ้าเกิดเราไปแบบแพร่มๆอะไรแบบนี้อีก เราอาจจะโดนกระทืบตายก็ได้นะ
เลิกยากไหมยาเสพติด
หอมจะไม่บอกเด็กว่า อย่าแรดไม่ค่ะ หอมจะรู้สึกว่าทำได้แต่อย่าทำให้ใครเดือดร้อน